ข้าราชการอย่างเราเงินเดือนมั่นคงก็จริง แต่ถามจริงๆ พอกินไหมคะ เพียงแค่เงินเดือนกับเงินปันผลสหกรณ์อาจไม่พอชนะเงินเฟ้อในอนาคต จะไปลงทุนหุ้นไทยเลิกงานสี่โมงครึ่งตลาดก็วายหมดแล้ว หยุดค่ะ อย่าเพิ่งท้อ เพราะโลกการลงทุนทุกวันนี้มันหมุนไปไกลกว่าแค่หุ้นไทยแล้วค่ะ ข้อจำกัดของหุ้นก็คือ ต้องรอหุ้นขึ้นถึงจะได้กำไร แต่ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีหุ้นตกเราก็ติดดอยใช่ไหมคะ เพื่อปิดความเสี่ยงเราต้องรู้จักเครื่องมือที่เรียกว่าสัญญาซื้อขายล่วงหน้าค่ะ อธิบายง่ายๆ มันคือการทำสัญญาตกลงราคาซื้อขายสินทรัพย์ไว้ตั้งแต่วันนี้ โดยไม่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ไปซื้อของชิ้นนั้นมาเก็บไว้จริงๆ ซึ่งสินทรัพย์ที่อ้างอิงก็มีทั้งทองคำน้ำมันค่าเงินไปจนถึงดัชนีหุ้นระดับโลก จึงช่วยกระจายความเสี่ยงได้ดีกว่า ความเจ๋งของมันก็คือ สามารถลงทุนได้ทั้งขาขึ้นและขาลง ถ้าวิเคราะห์ว่าราคาจะขึ้นเราก็เปิดคำสั่งซื้อ แต่ถ้าวิเคราะห์ว่าราคาจะลงเราก็เปิดคำสั่งขาย วันนี้หนูจะพาไปทำความรู้จักทางเลือกใหม่ที่มือโปรทั่วโลกใช้กัน นั่นคือการเทรดในตลาด CME Group เป็นตลาดอนุพันธ์อันดับหนึ่งของโลกจากอเมริกา ที่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องเวลาให้เราได้ตรงจุด เพราะตลาดนี้เปิดเทรดต่อเนื่องถึง ยี่สิบสาม ชั่วโมง หก วันต่อสัปดาห์ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ แปลว่าหลังเลิกงานราชการ กลับมาถึงบ้านอาบน้ำเสร็จ ยังสามารถมาบริหารพอร์ตต่อได้สบายๆ CME Group คือกลุ่มบริษัทที่ดำเนินการตลาดซื้อขายล่วงหน้า หรือตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด จุดเด่นก็คือมีสินทรัพย์ให้เลือกหลากหลาย ครบจบในที่เดียวไม่ว่าจะเป็นทองคำน้ำมันค่าเงิน หรือดัชนีหุ้นระดับโลก ตลาดนี้จึงไม่ได้มีไว้แค่เก็งกำไร แต่ใช้สำหรับบริหารความเสี่ยง และวางแผนการลงทุนระยะยาวด้วย ยกตัวอย่างเช่นทองคำที่ราคามักจะเหวี่ยงแรงๆช่วงกลางคืนตามข่าวสหรัฐ ถ้าเราเทรดผ่านตลาดท้องถิ่น บางทีอาจเจอปัญหาตลาดพักช่วงหรือสภาพคล่องน้อย แต่ถ้าเทรดผ่าน CME คือเราไปเทรดที่ตลาดแม่โดยตรงเลยค่ะ แถมยังสามารถเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนได้อีก และเทรดได้ต่อเนื่องถึง ยี่สิบสาม ชั่วโมง แถมยังได้ราคาที่เป็นมาตรฐานโลกจริงๆ ไม่ต้องกลัวตกขบวนตอนตลาดบ้านเราปิดค่ะ เอ๊ะ แล้วคนไทยจะเข้าถึง CME ได้ยังไง ต้องบินไปเปิดพอร์ตถึงต่างประเทศไหม ข่าวดีก็คือเราไม่ต้องบินไปเปิดพอร์ตที่ต่างประเทศ เพราะบล.พายเขาพาตลาดโลกมาไว้ในมือเราแล้ว เพียงแค่เปิดบัญชีผ่านแอป PiFinancial หลังจากนั้นเปิดบัญชี Global Derivative ก็สามารถเทรด CME ได้ง่ายๆ บน Pi MT5 ใครที่เป็นสายเทคนิคบอกเลยว่าถูกใจ เพราะว่าเครื่องมือครบทำให้สามารถดูราคาไปพร้อมกับตีกราฟ เพื่อวิเคราะห์แนวโน้มได้ และสำหรับคนที่ไม่มีเวลามานั่งเฝ้าหน้าจอตลอดเวลาก็สามารถส่งคำสั่งซื้อขายไว้ล่วงหน้า สั่งให้ Take Profit หรือว่า Stop Loss เมื่อราคาไปถึงจุดที่เราเก็งกำไรไว้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน สำหรับคนที่สนใจสามารถเปิดบัญชีได้ตามลิงก์ด้านล่าง หรือติดต่อบล.พายได้ทาง ไลน์ Official Pi Securities อย่าปล่อยให้โอกาสการลงทุนจำกัดอยู่แค่ในไทยมาเปิดโลกการลงทุนระดับโลกกับพายกันค่ะ